That I'm in a paradise.
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะวันนี้ช่อง อาชีเอาแม่ง เอาครับก็ขอกล่าวสวัสดีน้ำยมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะวันนี้ช่องโฟกัสทีเฮดนะครับผม ไม่เกม Minecraft เซิร์ฟ 4C นั่นเองครับที่ ก็แอดมินเซิร์ฟก็อยู่ตรงนั้นแหละ ครับเราจะมาพามาทัวร์ map นะอันนี้น่าจะเป็นหุ่นแก้ bug นะครับนี่ นี่ก็ของฟรีนะนี่ ครับของมา นี่ก็ บัตรการเติมอะไรนี่อ่านไม่ออกอันนี้แอดมินนะครับ โอเค นี่ครับแอดมิน คนหนึ่งนี่คือคนนี้ โอเค นี่คือแอดมิน เเอาแค่เราก่อน นี่ก็คือแอดมินนะครับ นี่ครับตังนี่แอดมินคือแอดมินเสกมาให้ผมนะครับไอเงินเนี่ย นี่ครับนี่คือยานะฮะโอ้โหใจคนทำไมนี่คือตามเซตนะอันนี้เซต50เซต90เซต150เซต500อันนี้ก็ แอดมินให้ผมมาคือเซต50อันนี้นะครับในเซตนี้ นี่ก็โหมด PVP อะไรนะ นี่ครับ นี่ครับผมได้เซตนี้มานี่ เดี๋ยวมีใครเล่นบ้างวะ <laughs> หนึ่ง วีหนึ่ง ไม้ โอเคครับเราก็มาทับอันนี้กันเลยทับเชดนะทับ C H อะไรตัว H E S T เป็นวรรคหนึ่งนะครับ นี่คือเซตที่เขาให้ผมมานะนี่เซตนี้เลย เอา ขอของหน่อยครับ เดี๋ยวมานี่ แอด กระสุนหน่อย กระสุน หน่อย เราจะท้ายแอด11นะครับ ครับเรารอแอดต่อนะครับ เราไปดูอีกคนนึง B-2 ครับ มาให้เรามา นี่ครับกระสุนปืนลูกซองเส้น50 1 V 1กับ B-2 เนี่ยคนนี้คือเขาเป็นคนที่มาผม11แล้วเมื่อกี้ นี่กันนี่ตามเซตเลยนี่ก็น่าจะเป็นแบบ1 vs 1เป็นสปาวอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่อันนี้ก็ นี่1 vs 2อันไหนวะเมื่อกี้กดนะว่าผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่แจกแข่งเลยนะครับไปตัด โอเคครับเราก็ได้โค้ด11แล้วนะ เฮ้ยแบบนี้มัน11ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ฮะแบบนี้มัน11ไม่ได้ นี้1-1ไม่ได้ ไปส ปาว ทับ ไปสปาวทับตามผมเลยนะครับ SPAWN แล้วก็รอนะครับอย่าไปแตะมันนะปล่อยมันรอไป ของเติม ครับใช่ผมใช้ของเติม ลืมอ่ะครับแอด แมป ไหน1-1ผมลืมอ่ะ โอ้เราพกของมาซะเยอะเลย อ้าว มันนั่นไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่แบบนี้เหรอเนี่ย นี่แบบนี้นะหากหนึ่งหนึ่งอะ เดี๋ยวผมขอทำสปาวแบบ SPAWN รอ ผมไม่น่าได้เล่นว่ะวันนี้เพราะมันก็ ค่ำแล้วไง มันก็ประมาณ2 ทุ่ม ไอ้เหี้ยยังปั่น นี่มันนี่มันนี่ไม่นี่นี่ นี่มันนี่มันนี่ นาย1-1 มาทางนี้มึงมาแมปนี้ดิไอ้โง่มานี่ อ้าวเฮ้ยใครวะเฮ้ยแอดมินแม่งจังไรละ กูออก safe zone อะ ผมได้เซน50ว่ะโอ้ได้1-1แล้วครับ ยังไม่หนีเขาจะเปล่าอ่ะ มาดิ ออกมาดิ อู้เอาพี่ใครมันเอ้า อ่ะจบแล้ว จบแล้วจังหวะนี้แบบนี้ป่าวะ ใช่ป่ะ SPAWN ไอ้อะไรวะ แล้วเขาเล่นโหดเลยจังเลย ครับผม เอา ผมไป ที่ ผม ตาย ผมตายตรงไหนเฮียแมปไหนวันเนี้ย แบบนี้ป่าวะ เออเนี่ย เอาของพี่มาครับ ของ ผม เฮ้ยเฮียกูเปิดเขาแต่กูตาย ของกูมา ของผมมา ผม ทำคลิป แค่กูทำคลิปขนาดอย่างเงี้ยกูก็ยังโดนรังแกอ่ะ ขอแลก กิน นาย กินนาย เอาของมา ทำคลิป เป็นสั่งทำ ผมมาทำ คลิป เฮ้ยทำไมเขาเล่นโหดหรือยังวะ
โอ้ย ไอ้ก็อีเวนโคนบ้าเลย ที่นั่นเราชื่อสุดแล้วมันถึง
กูมันทำคลิปเอ้ยอย่ายิงดิก็ยังว่ามาทำคลิปอยู่อย่าพึ่ง เดี๋ยว ที่ดีๆก่อน นี่เขาเล่นคนโหดอะทุกคน ดูดิ อย่ายิงกูนะไปละเฮีย ชึบชึบ หลบครับ ยังไม่ซื้อ OTG อ่ะที่ผ่านแล้วทุกคน OTG ผมเจ๊งแล้วอ่ะ มาเจอหน่อย วิ่งวิ่งวิ่งเงี้ย เจ็บเจ็บเจ็บเฮีย ไล่วะโหดจัง ก็โหดจริงโหดจังโหดจังไรเหลือเกิน
เป็นบ้าเว้ยจะโจ้จะเป็นบ้าเลย
ของกูล่ะ เขาโหดจังวะ ดูเขาเล่นดิเขาเล่นแบบ ผมขอชมคนนี้เลยนะครับคนนี้เขาเล่นเก่งมากว่าไงครับ ขอชมเลยนะครับเขาเล่นโคตรเก่งอ่ะ ใช่เขาเล่นโคตรเก่งอ่ะพูดตรงๆเลย สู้ไม่ได้อ่ะผมไม่ได้แค่นั้น รอนี่ไม่ <laughs> ไม่เก่ง ไปต่อได้ต่อ คนต่อยังไงก็ต้องต่อต่อให้จบอ่ะ มือไม่เร็วมือไม่เร็วไม่ได้ต่อทีจี วิ่ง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 อาหารยังไม่ได้เอามา เจ็บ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  เยอะติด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 วิ่งวิ่ง เขาเก่งจริงอ่ะ โอ้ย ปะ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 เฮ้ยทุกคนสู้ไม่ได้ว่ะวิ่งก่อน เอามาเจออีกเซฟหนึ่ง วิ่งหนีมาก่อนโอ้ยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตามไหมวะ ให้ตามเถอะ เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน ครับ C H C H E S T เป็นบัคหนึ่ง โอ้โหในกล่องไม่มีอาหารเลย ตั้งหลักตั้งหลักเราวิ่งใส่ตั้งหลักแล้ววิ่งใส่เลย <coughs> เซิร์ฟนี้เขาทำ map สู่เฮ้ย โอ้ชื่อจริงมันตะไกลดิ คนนี้ก็โหดอะเอ้ยเขาน่าจะเล่นโอเคนะ เฮ้ยเขาไวว่ะเฮ้ยเขาไวว่ะ ป้อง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  ตาย เออ แล้วผมก็รอเขามาเนี่ย นะครับ ผมก็ กูจะชนะเขานะครับ ก็มากี่นาทีแล้วเนี่ย เขาก็แพ้ไปอย่างสเต็ปของคนโหดนะครับ ดูตังค์โบเด นี่คือมาโปรโมทนี่คือแอดมินนะครับแอดมินคือ เขาทำแบบสวยนะพูดตรงๆนะแอดมินมี2คนนะครับ มาเอาใหม่ วิ่งออกก่อนละ ไปเซิร์ฟอื่น ไป ขอร้อง เออเลยวะ แมปอื่น โอเค ทับ S P A W W W เอ้า รอก่อน ครับเอาครับ SPAWN รอนะครับ ซูนมาแล้ว มาละโอเค โอ้ยกิน ไม่ได้ซื้ออาหารมาว่ะชิบหายละ เฮ้ยตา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 ย ปุ๊บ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 ตาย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  โอ้ยเฮียเลือดเยอะวะ รถก่อนรถก่อน เขาหนีเข้า safe zone เลยว่ะ ขอ หน่อยครับ ผมไม่ได้เอาอาหารมาด้วยในประเด็นเนี่ย เฮ้ยกูโง่นะครับ ลืมเอาอาหารมา ยิงไม่ออก อ๋อ ให้อาหารเรามาว่าโอเค ไปไปไปเราจะมา ออกแล้วออกแล้วไม่ยิงออกยิงออกก็เจ็บไป คนนี้เขายิงเจ็บมากนะครับ750ก็แรงเหมือนกันนะนี่ ตามผมมาเขาแจกเซต50นะครับแอดตอนนี้ โอ้ยนี่แค่สุดยิงไม่ออกยิงไม่ออก กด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  เดี๋ยวคลิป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 ใครเตือน แป๊บแป๊บแป๊บนะครับแป๊บ โอเคครับมาต่อได้ มาหลังต้นไม้หลังต้นไม้ ปั๊บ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  ตายไม่ตายครับผม เขาก็เก่งนะคนนี้ถือว่าเก่งเลยแต่ถ้ามันเจอผม ก็พอได้อะครับ เอาไปเอาไปเอาไป นะ เนี่ยมาเราจะถามว่าอีกสักตาหนึ่งดีไหมครับมันมาแล้วล่ะ มาเขายังจะเอาอีกครับ เรายังไม่ออกเราเล่นหลังต้นไม้ ตายครับผม เดี๋ยวเก็บของให้เขาก่อนนะครับถ้าไม่เก็บคือมันจะบ้านะใครอยากเจอผมก็เข้ามาในเซิร์ฟนี้ได้นะครับ <coughs> คอไปอ่ะ ดึงเราก็50เหมือนกันนะ นี่ของคุณนะครับ ฮะ มองไหนครับ อะไร มาจบคลิปซะหน่อยครับ ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม <coughs> ให้ผมมีกำลังใจทำต่อไปนะครับ ครับไปละบ๊ายบายนี่ครับแอดมิน ครับเดี๋ยวไป สักทีดีไปแอดมิน ครับไปละผมไปละบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวกดผิด
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับกด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ